สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องพีระมิดเกม อี พี สาม เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่การโหวตให้เกรดกันเองของนักเรียนชั้นม ห้า ห้องสอง ครั้งที่สิบสี่ผลการโหวตครั้งนี้ซูจีได้ถึงห้าคะแนน จากเกรด F เลื่อนขึ้นไปอยู่เกรด C ส่วนจาอึนเธอก็ได้สองคะแนนแล้วก็เลื่อนไปอยู่เกรด D ฮาลินที่เห็นผลแบบนั้นก็ช็อกไปเลย และครั้งนี้คนที่ได้ F ก็คือ จี แอร์ สาวแว่นของเรานั่นเอง เหมือนว่าซุงอีอยากจะเลิกเป็นเพื่อนกับ จี แอร์ ไปแล้ว และตอนนี้ซุงอีก็มีเพื่อนใหม่ไปแล้ว เธอโกรธที่ จี แอร์ ไม่คิดจะช่วยเธอเลยตอนที่โดนแกล้งหลังจากที่ซูจีไม่ได้อยู่ตำแหน่งเกรด F แล้ว ก็ดูเหมือนว่าเธอจะเลิกคิดที่จะล้มเลิกเกมนี้ซะงั้น ฮารินเข้ามาแสดงความยินดีกับซูจี ฮารินบอกว่าซูจีเป็นคนแรกเลยนะ ที่หลุดพ้นจาก F แล้วมา C ตัดมาที่มินิมาร์ทร้านประจำของซูจี พนักงานร้านมินิมาร์ทที่เห็นซูจีเป็นประจำ ก็ชวนซูจีคุย แล้วก็คอยเอาอาหารที่หมดอายุไม่กี่นาทีมาให้ซูจีกินแบบฟรีๆ ระหว่างที่ซูจียืนจ่ายเงินอยู่นั้น หนุ่มมินิมาร์ทก็มองไปเห็นแอปเกมพีระมิดในเครื่องของซูจี หนุ่มมินิมาร์ทก็นิ่งไปสักพักเหมือนคิดอะไรอยู่ ทางด้านฮารินวันนี้เธอลาไม่ได้ไปโรงเรียน เธอมาลงพื้นที่กับพ่อแม่และก็ย่าที่บ้านสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เป็นสถานที่ที่บ้านของเธอก่อตั้งขึ้นมานั่นเอง ระหว่างที่ฮารินยืนอยู่เฉยๆ ก็มีสาวน้อยวิ่งเข้ามาหาเธอ และก็ชวนเธอให้มาเล่นด้วยกัน ฮารินก็ยิ้มกับสาวน้อยแล้วก็บอกขอมือสาวน้อย สาวน้อยที่ไม่รู้เรื่องอะไรก็ส่งมือให้ฮาริน ทันใดนั้นเองฮารินก็เอาไฟแช็กขึ้นมาและภาพก็ตัดมาที่สาวน้อยวิ่งร้องไห้เข้ามาด้านในบ้าน และหลังจากนั้นก็ดูเหมือนว่าสาวน้อยจะกลัวฮารินมาก ย่าของฮารินที่เห็นสาวน้อยคนนั้นก็ชมว่าสาวน้อยคนนั้นหน้าเหมือนฮารินตอนเด็กๆ ทำเอาฮารินนิ่งไปเลย และที่โรงเรียนเป็นแบบนั้นได้ เพราะว่าย่ายกโรงเรียนนั้นให้กับฮารินนั่นเอง ตัดมาที่โรงเรียนซูจีเข้ามาในห้องน้ำก็เห็นจีแอร์โดนขังเอาไว้ในห้องน้ำแต่เธอก็ไม่ได้สนใจอะไร ตอนนี้ซูจีปรับตัวเข้ากับพวกเกรดอื่นๆได้ และเหมือนเธอก็ไม่สนใจจาอื่นด้วยเหมือนกัน และมีอีกอย่างที่ซูจีคิดจะทำในตอนนี้ก็คือหาคนที่โหวตให้เธอให้เจอ ในคาบของครูอิม ครูอิมสั่งให้นักเรียนให้คะแนนผลงานวาดรูปกันเอง และให้โดอาเป็นคนควบคุมการให้คะแนนครั้งนี้ และไปรายงานเขา และทั้งหมดนี้ก็เพราะว่าครูใหญ่สั่งมานั่นเอง โดยที่ครูใหญ่ได้รับคำสั่งนี้มาจากฮารินอีกที โดอาก็เลยให้เพื่อนให้คะแนนตัวเองกันก่อน และคะแนนที่ทุกคนเดินเข้าไปก็คือเรียงตามเกรดเลย คนที่ได้เกรด A ก็ได้คะแนนสูงสุด และลดลงไปเรื่อยๆทีละห้าคะแนน ส่วนเกรด F ก็ได้สามสิบคะแนนคือต่ำสุด ซึ่งต่อให้เรียนเก่งแค่ไหน ทำงานเก่งแค่ไหน หรือวาดภาพสวยขนาดไหน คะแนนที่ได้ก็คือตามเกรดผลโหวตของตัวเองนั่นเองในห้องเรียนซูจีบอกเพื่อนๆในห้องว่าเธอสงสัยว่าแอปนี้จะไม่ตรงและกลัวว่าจะมีการควบคุมจากใครสักคนเธอก็เลยเสนอให้ทุกคนเขียนโหวตลงกระดาษและก็นับจากการเขียนเอาโดยที่โดอาเป็นคนนับโหวตและผลมันก็ออกมาตรงกับในแอปเป๊ะๆและเหตุผลที่เธอทำแบบนี้เพราะว่าเธออยากเอาลายมือเพื่อนๆไปเทียบว่าใครเป็นคนโหวตให้เธอกันแน่และผลก็ออกมาคือคนที่โหวตให้เธอก็คือฮาลินในการโหวตทุกครั้งทุกคนจะมีสิทธิ์โหวตให้ได้ห้าคนมันเลยทำให้ซูจีคิดหนักเพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นฮาลินจะเปลี่ยนใจให้เธอได้ F อีกครั้งก็ได้ตัดมาที่แก๊งขาใหญ่วูอีกำลังแกล้งจีแอในห้องเรียนกันอย่างสนุกสนานโดยการวาดหน้าจีแอให้เป็นแมวแล้วก็ให้จีแอทำท่าแมวจะให้เลียอาหารแมวด้วยจาอื่นที่เห็นก็ทนไม่ไหวเข้าไปห้ามวูอีทันทีลายอนก็เลยว่าจาอื่นเข้ามายุ่งก็เลยจะให้จาอื่นทำแทนจาอื่นก็จะยอมกินอาหารแมวแทนแต่ฮาลินก็เข้ามาห้ามไว้แล้วก็บอกให้พวกลายอนขอโทษจาอื่นซะอยู่ๆซูจีก็โยนปากกาใส่หัวฮาลินแล้วก็บอกว่าขอโทษเธอโยนพลาดเธอจะโยนใส่จาอื่นวูอีก็เลยจะหันไปเล่นงานซูจีแทนแต่ซูจีก็ไม่ได้กลัวเลยสักนิดเพราะตอนนี้เธอไม่ได้อยู่เกรด F แล้วซูจีบอกกับจาอื่นว่าเธอยังรักษาสัญญานะว่าจะไม่แกล้งจีแอและซูจีก็หันไปขอฮาลินเพราะว่าตามกฎคนที่จะทำอะไรกับเกรด F ต้องขออนุญาตกับคนเกรด A ก่อนแต่ฮาลินก็ว่าไม่ต้องขอเธอก็ได้เธอไม่ได้เป็นคนควบคุมทุกคนแต่เกมต่างหากที่ควบคุมทันใดนั้นเองครูหมวยก็โผล่เข้ามาในห้องทุกคนก็เลยพากันหยุดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดอารีบเดินเข้าไปหาครูหมวยบอกว่าที่หลังจะมาให้มาบอกก่อนแล้วครูคนอื่นก็ทำแบบนั้นตัดมาที่ซูจีมายืนอยู่ดาดฟ้าคนเดียวจาอึนเดินเข้ามาหาบอกซูจีว่าถ้าฝืนรักษาสัญญาเพราะเธอไม่ต้องก็ได้นะซูจีก็เลยว่าตอนนี้เธอเปลี่ยนใจที่จะจบเกมนี้แล้วอ๋อฮาลินเป็นคนเลือกเธอทั้งสองคนก็จับมือสัญญากันว่าจะช่วยกันในวันหยุดที่มินิมาร์ทจีแอมานั่งร้องไห้โฮกับซูจีและจาอึนจีแอเล่าเรื่องย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งปีที่แล้วกฎในเกมนี้ทุกอย่างไม่ได้ถูกกำหนดมาตั้งแต่แรกแต่มันวิวัฒนาการมาเรื่อยๆลายอนเป็นคนแรกที่เริ่มชวนทุกคนเล่นเกมแต่ตอนนั้นคนที่ได้คะแนนโหวตสูงสุดจะมีแค่สิทธิ์ที่ไม่ต้องทำเวรประจำสัปดาห์และได้กินข้าวเที่ยงก่อนเท่านั้นแต่อยู่ๆสิทธิ์ของคนที่ได้เกรดสูงก็เริ่มเลือกปฏิบัติคอยกดคนที่ได้เกรดต่ำกว่าจนมาถึงมีคนที่ได้เกรด F และตอนนั้นอูลีก็ได้เกรด F มาตลอดจาอึนบอกว่าคนที่ส่งคลิปของอูลีมาให้เธอก็คือโดอาวันต่อมาซูจีมาหาโดอาและขอบคุณโดอาที่คอยช่วยเธอคอยกันเธอออกจากครูอิมและเธอก็รู้ว่าโดอาเป็นคนที่คิดกฎที่ให้เกรด F โดนรังแกได้หลังจากวันโหวตหนึ่งวันเพราะว่าโดอารู้ว่าถ้ามีการรังแกเกิดขึ้นตอนนั้นเลยคนที่ได้เกรดสูงจะยังคึกคะนองอยู่ ซูจีถามโดอาว่าอยากช่วยเธอไหมเธออยากจะทำพันธมิตรกับคนเกรดดีแต่โดอาว่าเธอไม่มีวันช่วยแน่นอนให้ซูจีระวังไว้เพราะคนที่ได้เกรดดีมีไม่กี่คนที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพวกเกรดสูงสิ่งที่ซูจีจะให้พวกเกรดดีได้เทียบกับพวกที่เกรดสูงให้ไม่ได้เลยหลังจากนั้นทั้งสองคนคุยกันเสร็จก็พากันเดินออกจากห้องสมุดระหว่างนั้นเองฮารินลายอนและวูอีก็เห็นเข้าว่าซูจีกับโดอาเดินออกมาจากห้องสมุดพร้อมกันในวันหยุดลายอนมาหาโดอาที่บ้านและก็บอกโดอาว่าไม่ให้หักหลังฮารินส่วนทางด้านฮารินวูอีก็พูดเรื่องที่โดอาหักหลังไม่หยุดจนฮารินต้องสั่งให้หยุดพูดและฮารินก็นึกย้อนกลับไปวันที่เธอชวนลายอนและโดอามาเล่นเกมตัดสินชนชั้นกันในห้องและตอนนั้นก็ดูเหมือนโดอาไม่อยากจะเข้าร่วมด้วยทางด้านซูจีเธอวางแผนที่จะดึงพวกเกรดดีและเกรด F ให้ขึ้นมาอยู่เกรด C ด้วยกันจาอื่นก็ว่ายากตรงที่จะหาคนที่เกรดดีที่ไม่ใช่พวกเดียวกับเกรดสูงได้ยังไงซูจีก็เลยหยิบประวัตินักเรียนที่เธอแอบเข้าไปเอาในห้องพักครูขึ้นมาเพราะว่าเธอเคยเห็นครูอิมบันทึกข้อมูลของนักเรียนทุกคนเอาไว้เป็นบันทึกพิเศษและสรุปแล้วคนที่ได้เกรดดีและไม่มีเส้นสายอยู่ก็คือหกคนแต่ต้องตัดออกไปสามเพราะดูเหมือนจะยากวันต่อมาซูจีก็เริ่มเข้าหาเกรดดีอีกสามคนที่เหลือทันทีและทั้งสามคนก็ตกลงกันไว้ว่าตลอดเวลาที่อยู่ที่โรงเรียนจะคุยกันในแชทเท่านั้นและเวลาที่จีแอโดนแกล้งจะต้องทำเป็นไม่สนใจส่วนจาอึนจะต้อง train การเข้าหาเพื่อนอย่างหนักเพราะว่าเธอไม่เคยมีเพื่อนเลยตั้งแต่เรียนมาตัดมาที่ครูหมวยเข้ามาหาจาอึนถามจาอึนว่าในห้องมีการแกล้งกันเกิดขึ้นไหมแต่จาอึนยังไม่ทันได้ตอบอะไรสักคำฮาลินก็โผล่เข้ามาฮาลินเรียกจาอึนให้ไปกับเธอฮาลินถามจาอึนว่าจะบอกเรื่องนี้กับครูหรอจาอึนก็ว่าเปล่าเธอแค่จะบอกไม่ให้ครูมายุ่งและฮาลินก็ถามจาอึนเรื่องที่แลกคะแนนกับซูจีถามว่าทำไมถึงทำกับเธอแบบนี้ระหว่างที่คุยกันอยู่ซูจีก็ส่งข้อความเข้ามาหาจาอึนจาอึนก็รีบโทรศัพท์เพื่อไม่ให้มันสั่นดังทันทีหลังจากนั้นจาอึนก็เข้ามาหาซูจีซูจีบอกว่าข้อมูลที่เธอได้จากเพื่อนมันไม่พอถ้าแฮกเข้ามือถือได้คงจะดีและเธอก็คิดที่จะเข้าไปตีสนิทกับคนที่แฮกได้นั่นก็คือเยวอนคนที่สร้างแอปพีระมิดขึ้นมานั่นเองซูจีก็เลยจะให้จาอึนคอยตามดูเยวอนเพราะเยวอนคงไม่ทันได้สังเกตจาอึนแน่ๆซูจีไปเห็นว่าเยวอนคุยโม้กับเยลิมว่าได้คอมใหม่มาที่แพงมากพอซูจีกลับเข้าไปในห้องก็เห็น iPad เครื่องใหม่ที่แพงมากๆของเยวอนตั้งอยู่บนโต๊ะซูจีก็เลยเอาข้อมูลของเยวอนขึ้นมาอ่านอีกครั้งจนได้รู้ว่าเยวอนทำทุกอย่างได้เพื่อผลประโยชน์ซูจีมองไปที่โต๊ะของฮารินฮารินก็หายไปด้วยตอนนี้ซูจีดูท่าทางตกใจมากเธอรีบวิ่งออกไปด้านนอกพร้อมกับโทรหาจาอึนที่กำลังเดินตามเยวอนอยู่และอยู่ๆซูจีก็นิ่งไปเรื่องราวจะเป็นยังไงมีตอนต่อไปนะเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย